สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศยามมื้อเช้า หนาวหนาวพี่น้องหนาวเย็น หนาวเย็นจ้อยจ้อยเบิ่งลูกข้อย <laughs> เบิ่งอาการตอนนี้ อาการตอนนี้คือ ชอบอากาศเย็น <laughs> ลูกชายหล้าบ่หนาวดอกพี่น้อง บู๊ย เย็นจ้อยจ้อยพี่น้องเอ้ย คน อั่น ผู้เฒ่าก็นอนคางแงกอยู่ ผ้าเท่าใดก็บ่ บ่ อั่น บ่เซาคางพี่น้อง มาสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งหนานผักพี่น้อง หนานผัก หนานผักอิหยังพี่น้องเบิ่งเคยเห็นบ่เป็นโพนจ้อก้ออยู่กลาง <laughs> ข้อยก็หัวก็เห็นล่ะพี่น้อง หัวก็เริ่มปลูกพี่น้องยังบ่ทันมีอิหยังดอก เพิ่นหัวก็เริ่มปลูก อันนี้ผักกาดเด้อพี่น้อง ผักกาดผักชี เกิดแหน่บ่เกิดแหน่พี่น้อง อันนี้ก็สะระแหน่ โอ้ย อากาศเย็นหลาย อากาศเย็นหลายพี่น้อง ลูกมะลิก็มาเล่นนำคุณแม่ มะลิ มะลิลาเป็นมะลิซ้อน หนาวบ่ลูกหล่ะ หึ หนาวบ่ เบิ่ง เบิ่งหนึ่งมาหาเก็บรองเท้าพี่น้องเอ้ย หมาคาบมายองตัวทีบ แม่นบ่รู้ความ หาคาบรองเท้ามาเล่นพี่น้อง เสียงนกก็แซงแซว หนาวเย็นแบบบ่มีลมพี่น้อง หนาวเย็นจ้อยจ้อย บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเบิ่งซอยกันแหน่ อื้อ หมู่บ้าน ชี้ฟ้าหนาวเด้พี่น้องว่าแม่นชี้ฟ้าฝนเด้ ชี้ฟ้าหนาว เบิ่งเพิ่นปลูกผักนำทางพี่น้อง ปลูกผักข้างทาง อันนี้ปลูกตะไคร้เด้พี่น้อง ปลูกตะไคร้พอได้กินเด้ งามบ่ งามบ่พี่น้องงามบ่ พอได้กินอยู่เด้พี่น้อง ดินก็งามงาม บ้านน้อยคอยรัก ตะไคร้ โอ้ยเย็นจ่อยๆเย็นบ่มีลม บรรยากาศ บรรยากาศ โอ้ยเย็นหลาย กอดเงินกอดทองพี่น้อง พลูด่าง รางจืดพี่น้อง ผู้ใดเป็นอิหยัง แพ้หยังเอามากิน เอาใบรางจืดไปต้มกินพี่น้อง เตรียมตัวใส่บาตรมื้อนี้พี่น้อง เตรียมตัวใส่บาตร คือได้ยินเสียงไอเข้าไปเบิ่งก่อนนะ เตรียมของไว้พอล้างหน้าพี่น้อง โอ้ บ่ทันลุกพี่น้องบ่ทันลุก ไอ เลาไอ พอเลาไอ ลิ ลิ บ่แม่นลมสิขึ้นอีกแล้วบ่น้อไอบัดนี้ มื้อวานก็ส่ำนี้ล่ะลมตีพี่น้อง ลมอีพ่อเลาตีเบิ่ง หมาคาบขยะมาเล่น เป็นตาตีอีหลีเด้อพี่น้อง หมาบ่รู้บ่ครูน มานี่มานี่ผู้ใดเฮ็ดอันนี้นี่ มานี่มะลิ มะลิ มะลิ ว่ามาเอิ้นรู้จักความแท้บัดนี้ มาเอิ้นแล้วก็แล่นคือแท้ มะลิมานี่มานี่ลูกมานี่มานี่มานี่ มะลิ <laughs> มะลิแล้วก็มะลิอีก มานี่มะลิ มะลิ บอกให้มาเบิ่งผลงานพี่น้องเก็บไปแล้วได้ครึ่งหนึ่งวันนี้คือบ่เบิ่งบุ โอ้ย ส่องเบิ่งพระก่อนพี่น้องมาไป พระอาจารย์มาไปพี่น้อง ยังบ่มาพี่น้อง เบิ่งผักต่อพี่น้อง สะอ่อนเพิ่นปลูกผักพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดข้างรั้วไว้จั่งซี้ อันนั้นหม้องหนึ่งพี่น้อง อันนี้อีกหม้องหนึ่งเพิ่นปลูกผัก งามหลาย รอพระพี่น้อง รอพระใส่บาตร เบิ่งลูกมะลิข้อยมื้อนี้คือบ่ห้าวบ่เฮิงวะ มะลิ คือบ่ห้าวบ่เฮิง คือบ่ห้าวบ่เฮิงมื้อนี้ <laughs> ว่าหาบ่ฮึนั่นสั่นพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นั่งสั่นแยะๆๆๆๆอยู่ เอ้ย สวัสดีท่านผู้ชมก่อนโอ้ยเนี่ย ดีท่านผู้ชมก่อน เร็ว สวัสดีกลับก่อน มื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องได้คลิปตอนเช้าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆเด้อจ้า กินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดีพี่น้อง ลิลิกลับก่อน ลิกลับก่อน ลิกลับ ลิกลับ <laughs> มื้อนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ